คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
ท่านก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉิน 45 นาที ก่อนอื่นนะครับไปสรุปผลงานตัว VIP ที่ให้ไว้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกคู่ของดอร์ทมุนด์พบกลาสโกเรนเจอร์นะครับผลปรากฏว่าครึ่งเวลาแรกมี 2 ประตูยิงกันนาทีที่ 38 และ 41 ตามลำดับนะครับก็สามารถทำกำไรให้กับสมาชิกในกลุ่ม VIP ของเราไปได้ กินเต็มกันไปนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP เป็นกลุ่มฟรีนะครับรับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใครแอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับแล้วนอกจากนี้ทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ 15 บาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้นท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมพาไปชมเกมบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมันลงแข่งขันเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีเป็นการพบกันระหว่างชาลเก้ 04 เปิดบ้านรับการมาเยือนของ FC พาเดอร์บอล 07 เจ้าบ้านชาลเก้ลงแข่งขันไปแล้ว 22 เกมนะครับชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ 7 ยิงได้ 43 เสีย 27 มี 37 แต้มอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง ส่วนทีมเยือนลงแข่งขันไปแล้ว 22 นัดเช่นกันชนะ 8 เสมอ 8 แพ้ 6 ยิงได้ 38 เสีย 28 มี 32 แต้มอยู่อันดับที่ 8 ของตาราง สถิตินะครับ ทั้งคู่เคยเจอกันมาแค่ 9 เกมนะครับก็เป็นฝ่ายเจ้าบ้านชาลเก้ชนะไป 7 เสมอ 2 ยังไม่เคยแพ้นะครับการันตีการมี 2 ประตูไปถึง 80% เลยทีเดียวนะครับ เรามาดูราคานะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าบ้านชาลเก้เป็นฝ่ายต่อ ครึ่งลูกนะครับ 0.5 จ่ายน้ำ 0.88 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 0.98 ให้ทีมเยือน ปัจจุบันราคาแฮนดิแคปได้ขยับไหลไปให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ 0.75 จ่ายน้ำ 1.00 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 0.85 ให้ทีมเยือน เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับเปิดมาที่ 2.75 จ่ายน้ำ 0.88 ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ 0.98 ให้ฝั่งต่ำปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลาขยับไหลไปเป็น 3 ลูกนะครับจ่ายน้ำ 0.93 ทั้ง 2 ฝั่งนะครับทั้งฝั่งสูงและฝั่งต่ำ เรามาดูราคาพูกันบ้างนะครับ ราคาพูราคาเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ 1.83 พูเสมอเต็มเวลาจ่าย 3.60 พูทีมเยือนชนะจ่าย 3.60 เช่นกันนะครับ ปัจจุบันนะครับ ราคาพูได้มีการปรับขยับไปเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะปรับลดลงนะครับ เหลือ 1.80 พูเสมอเต็มเวลาปรับเพิ่มขึ้นจ่าย 3.75 พูทีมเยือนชนะก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ จ่าย 4.35 นะครับ ก็จากเรทราคาไหลนี้จะเห็นได้ว่านะครับ ราคาพูราคาสากลนะครับ ก็ไม่ได้ไหลตามราคาของแฮนดิแคปนะครับ ก็ราคาพูหน้าบอลราคาพูยังอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปนั้นขยับไหลไปเป็น 0.75 นะครับจะจ่ายน้ำเต็มนะครับ ก็อยู่ในราคาของครึ่งลูกนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับผมจะให้ทัศนะว่า ราคาพูชนะจ่าย 1.80 นะครับ ของบอลที่ต่อครึ่งลูก ก็การันตีอยู่หน้าของบอลต่อนะครับ ที่จะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้ อีกทั้งพูเสมอเต็มเวลานะครับ ยังจ่ายถึง 3.75 ก็ยังสนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลต่อสนับสนุนให้มีสกอร์นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ VIP วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกชาลเก้ 04 ครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP เป็นกลุ่มฟรีนะครับ รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วนอกจากนี้ทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ 15 บาท ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด 5 คู่ต่อวันเพียงแค่ 15 บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวัน สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอให้สมาชิก VIP และสมาชิก Over Score 168 ทุกท่านนะครับ โชคดีมีเงินมีทองมีใช้นะครับ รวยๆ เฮงๆ ขอบคุณครับ